สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมย์ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้เมย์ก็อยู่ในป่าแล้วนะคะ ทุกคนเป็นป่าหลังโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าเราจะได้กี่ดอกไปเลยค่ะ ดอกแรกของวันนี้ค่ะทุกคน <laughs> ทางเข้าป่าเลยนะคะ เป็นเห็ดผึ้งขาลาย เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งทุกคน โอ้โห ทุกคน ได้มาแล้วค่ะ อุ้ยเป็นเห็ดผึ้งขาลายทางเข้าเลยนะคะ เพิ่งจะมาถึงทางเข้าป่าค่ะ โอ้สวยมากค่ะทุกคนดอกนี้ดอกนึงละค่ะอ่ะบังกล้อง ยังไม่ได้แต่งขาน้องเลยนะคะ ทุกคนก็เดินดูเรื่อยๆ เด็ดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ มาดูสำรวจ ดอกนี้รอดนะคะ ขาแข็ง หัวแข็งค่ะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายหัวสีน้ำตาล รุ่นนี้ขาจะยาวหน่อยนึงนะคะ สวยเลยค่ะ เจอเห็ดผึ้งขาลาย สองดอกค่ะทุกคนแล้วแบบขึ้นอยู่ตรง โขดหินเลยนะ มาดูดอกนี้ โอ้โห แข็งโป๊กเลยค่ะ คือ อ่ะรอดนะเมียหาที่วางก่อน อันนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้โห ขาก็ยาว <laughs> นี่ค่ะทุกคนโอ้ยอย่างสวยทุกคนสองดอกนะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย3ดอกเลยค่ะ หมวกสีส้ม1แล้วก็เห็นไหมอีก2มา ไล่เด็ดกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้โห แน่น แน่นปึกเลยนะคะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็นไหมทุกคน ขึ้นแบบคู่เลยนะคะ โอ้ มาดึงเลย โอ้โห ทุกคนดู3ดอก อย่างสวยเลยค่ะ ดูดอกนี้ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห ดอกนี้ต้องพูดเลยนะคะว่า body มันให้อ่ะค่ะ ขาก็ยาว <laughs> ขายาวจริงๆค่ะ เห็ดผึ้งขาลายดอกนี้ สวยมาก ไม่ไกลกันมากทุกคน โอ้ จะรอดไหมเนี่ย หัวนิ่มๆ อ่ะ ขาก็นิ่มนะคะ มั่นใจนะคะว่าไม่รอดนะดอกนี้เห็นไหม เรียบร้อยค่ะทุกคนตอดไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายหัวสีน้ำตาลค่ะทุกคนอ่ะ เอาน้องไว้ที่เดิมค่ะทุกคน เจออีกหนึ่งดอกแล้วค่ะ แฟนเมสกันเห็นแต่ เขาอยากดึงนะคะ ให้เขาดึงดอกหนึ่ง มีเคาะด้วยทุกคน เป็นเห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มนะคะ เอา โอ้โห เด็ดหักค่ะ เนี่ย สวยมากๆเลยค่ะ ใช้ได้อยู่นะคะ พอเวลาไปแต่งต้มก็ปอกตรงนี้ออกนะคะ อันนี้เป็นหมวกส้มค่ะทุกคน จะให้เพื่อนๆดูดอกนี้นะคะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ ดอกใหญ่นะคะทุกคน เห็นไหม ใหญ่มาก แล้วก็ <laughs> แก่นะ เห็นไหมอ่ะ เด็ดให้ดูนะคะ แต่ว่าไม่ได้เก็บไป มาช้าเกินไปน้องไม่รอเมเลยอ่ะ แต่ก็เก็บน้องไว้ที่เดิมค่ะ ได้ใจเต็มๆเลยค่ะ ดอกนี้ทุกคน ให้ดูความเป็นขา ให้ดู แล้วดู ป้าทุกคน โอ้ โหทุกคน สวยมาก เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มทุกคน สวยมาก สวยจนเมย์ต้องร้องโอ้โหเลยนะคะ แล้วก็แข็งปักเลยค่ะทุกคน สวยจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาแต่งดีกว่า ให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่าสวยจริงไหม มาดู ทุกคนดู <laughs> กรี๊ดสิคะ <laughs> ทุกคนแน่นปาก <laughs> ว้าย พระเจ้า <laughs> ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะทุกคน คือเนี้ย ดอกเนี้ยตั้งใจจะแต่งให้เพื่อนๆดูเลยนะคะว่า น้องสวยจริงๆค่ะ แข็งเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ผึ้งขาลายค่ะทุกคน โอ้ฉ่ำน้ำ ทุกคนเมย์จะบอกว่าอันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายอีกชนิดหนึ่งนะคะ ขาจะค่อนข้างยาวนะ แล้วหัวจะแบบดำเลยแล้วก็น้ำตาลเลยนะคะ จะบอกว่ากินได้นะคะ ส่วนตัวเมย์กินนะคะ แล้วเมย์จะบอกว่า มันอร่อยมากนะคะ ทุกคนแล้วดู โอ้โห สวยมากเลยค่ะ เก็บสิคะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน อู้แน่นปึก อู้ ดูขา <laughs> ทุกคนแล้วก็เจออีกดอกหนึ่งแล้วด้วยไปดูว่าจะรอดไหม เสียงดังหน่อยนะ อยู่ริมถนนค่ะทุกคนมาดู นี่คือดอกที่สอง ทุกคนดูว่าจะรอดไหม เป็นเห็ดผึ้งขาลายเหมือนกันนะคะ ทุกคน รอดค่ะ สวยด้วย ทั้งสองดอกเลยโหดูขาดอกนี้ แน่นปึกเลยนะคะโอ้ขอบคุณค่ะ ให้ดูอีกที สวยจังเลยอะอีกดอกหนึ่งแล้วค่ะทุกคน มาดูจะรอดไหม โอ้โห นางงามจริงๆเลยนะคะโอ้โห ขายาวเวอร์ อ่ะทุกคน พอใช้ได้อยู่นะคะดอกค่อยเช็คอีกทีหนึ่ง มาดูดอกนี้รอดไหมทุกคน ฉ่ำน้ำเลยนะคะ ป้า ทุกคน รอดเฉยเลยนะคะอู สวยด้วยค่ะอ่ะเดี๋ยวดูกันต่อเลยค่ะ อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะโอ้ทุกคน รอดนะจ๊ะ นี่ขึ้นมาแล้วค่ะ ว่าดอกนี้น่าจะได้แต่ขาค่ะแต่ว่าหัวน่าแข็งเลยนะคะ เมย์คิดว่าเมย์น่าจะเอาแต่ขาไปนะคะทุกคนสวยด้วยแหละ พาไปดูอีกดอกหนึ่งแต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่า แก่แล้วล่ะ ทุกคน เนี่ยแค่จิ้มก็เอียงแล้วนะคะทำไมไม่รอเมย์แต่ว่าเมย์เห็นอีกดอกหนึ่งค่ะนี่ เป็นเห็ดผึ้งขาลายเหมือนกันนะคะมาดูมาดู แหมทุกคน ขอ นิ่มเป๋เลยนะคะไม่ได้ค่ะทุกคน ดู ทำไมไม่รอเม ทำไม ดอกเบลอเลยนะคะอ่ะ ไม่เอาไปนะแต่ว่าใจดู เรียบร้อยนะคะ ให้น้องเป็นเชื้อปีถัดไป ทุกคนดูดอกเบลอเลยค่ะ ดูสองดอกนี้ ไม่รอเลยอ่ะดูเพื่อนๆดูเบลอเลยค่ะ นี่ <laughs> ว้าย แต่ว่า ไม่ เห็นอีกดอกนึงค่ะ สองดอกเลยค่ะหนึ่ง สองนะคะเป็นไซส์มินิค่ะทุกคน สวยโอ้โห ออกมาแล้วค่ะดอกที่หนึ่ง แล้วก็ ดอกที่สองนะคะ อึ๊บ อึ๊บสองดอกเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยไหม สวยสิไม่สวยได้ไงไซส์มินินะคะแกงอร่อยมาก เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคนสวยเนอะ เห็นกันหรือยังทุกคน หนึ่งดอกนะคะส่วนดอกนู้นน่ะไม่ใช่นะคะทุกคน ดอกแดงๆนั่นกินไม่ได้นะคะแต่ว่า ดอกนี้กินได้ค่ะทุกคน แน่นปึกมาดูมาดู จะเอาขึ้นมาให้สวยที่สุด ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะ โอ้โห สวยไม่ไหวนะคะสวยจริงๆค่ะ สวยแบบไม่เกรงใจใครเลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเมย์จะแต่งให้ดูค่ะทุกคนมาดูว่าน้องสวยจริงไหม น่ะทุกคน ไม่สวยได้ไงล่ะคะ ไม่สวยได้ยังไงโอ้ อันนี้เอาใจสำหรับคนที่ชอบให้เมย์แต่งให้ดูนะคะ วันนี้ได้เห็นแล้วนะ อ่ะประมาณนี้พอค่ะทุกคน ใช้คำว่าสวยเปลืองมากเลยนะคะ ดอกนี้ค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ มาดูดอกนี้ จะรอดไหมจิ้ม <laughs> แค่จิ้ม ก็รู้แล้วค่ะว่าไม่รอดนะ อ่ะเก็บให้ดู ไม่รอดจริงๆด้วยค่ะ ไว้ที่เดิม นะจ๊ะ <laughs> ไม่มีอะไร มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ ทุกคน ไม่น่าจะผิดหวังนะ หัวก็แข็ง โอ้โห ทุกคน ขึ้นมาแล้ว ดู ใหญ่มาก แล้วแข็งปากเลยค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานดอกนี้คือแบบอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ สวยถูกใจค่ะ เมย์จะเอาไปกินนะคะทุกคน แต่ว่าเมย์จะเอาฟองน้ำออกนะคะทุกคน ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ ดูทุกคนเห็ดผึ้งขาลาย รอดไหมรอดไหม รอดครึ่งหนึ่งนะคะ ใช้ได้ครึ่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยไปแต่งที่บ้านนะคะทุกคน เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน แล้วก็มีเห็ดอย่างอื่นด้วย อ่ะเดี๋ยวแม่จะเด็ดเห็ดนี้ดูก่อน เพื่อนๆรู้ไหมว่าเห็ดอะไร ใครรู้หรือว่าดูคลิปอยู่ก็ บอกเมย์หน่อยนะคะอ่ะ เรามาโฟกัสกันที่เห็ดผึ้งขาลายค่ะ โอ้โห ฉ่ำ ฉ่ำ สวยฉ่ำนะคะ ทุกคน <laughs> สวยฉ่ำมากๆเลยค่ะ ดอกนี้นะคะ ผ่านค่ะ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเหมือนกันนะคะ โอ้โห แต่ว่า เป็นสีขาว โอ้โห นวลผ่องเลยค่ะ กินได้นะคะทุกคน แล้วแบบนี้คือหายากมากเลยนะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะทุกคน ขายาวขายังกับนางแบบเลยค่ะทุกคน ดอก และนู่นเห็นไหมหัวส้มๆ ดอกที่สอง เดี๋ยวเรามาไล่เก็บกันเลยนะ น้องจะรอดไหม แม่มีลุ้นค่ะ ทุกคน ดอกเนี้ยหัวยังกินได้นะคะ ส่วนอีกดอกนึงก็ เป็นเห็ดผึ้งขาลายค่ะ เห็นไหมนี่โอ้โห ดอกเนี้ย พูดได้เลย ยังไงก็รอดแล้วก็สวยค่ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน เป็นยังไงล่ะคะ เป็นยังไงล่ะคะ สองดอกค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขาลายค่ะ เห็นกันหรือยังคะทุกคน สวยมาก โอ้ย สวยจริงๆ การันตีได้เลยว่าดอกนี้สวยค่ะ พันนะ ทุกคน เห็ดผึ้งหวาน สวยจริงๆเลยค่ะดอกนี้ให้ดูข้างในโอ้ กริบเลยนะคะ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ เดินไปดูดอกนี้กันค่ะทุกคน คือสวยมากแล้วก็ ขายาวมากนะคะ ไม่ให้เมย์เห็นได้ยังไงทุกคน มาดูจะรอดไหม ฮันน่าโอ้โหทุกคนดู นี่เมย์พยายามให้เพื่อนๆดูนะว่าขาน้องยาวขนาดไหนนะคะ นางแบบจริงๆเลยค่ะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายเหมือนกันนะคะ รอดนะคะ เก็บไปกินค่ะทุกคน เล็กแค่ไหนก็ไม่พ้นสายตาค่ะ แล้วก็ไม่พ้นสายตาเมย์จริงๆนะทุกคน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ หัวออกน้ำตาลจางๆนิดนึงนะคะโหกินได้นะคะทุกคน อร่อยมาก สายตาดีค่ะทุกคน เล็กขนาดนี้เมย์ยังเห็นเลยค่ะ ทุกคนดู ดูอย่างนี้เหมือนเล็กใช่ไหมไปดูใกล้ๆ ทุกคน บ้าบอคอแตกมาก เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ ไม่เอาไปนะ แต่ว่าจะเก็บให้ดูทุกคน โอ้โห ทุกคนเป็นไงล่ะ เป็นไง ใหญ่มากทุกคน โอ้โหแล้วแก่แล้วนะคะ สองดอกเลยค่ะทุกคน เก็บไว้เพื่อนๆดูค่ะ โคตรเห็ดจริงๆเลยค่ะ